สบายดีพี่น้อง นี่ได้อาหารมาครับมื้อนี้ ได้อาหารเด้อ เป็นเนื้องัว มาเฮ็ดซอยจุ๊ โอ้ บ่เห็นวะ นี่ นี่ครับ เบิ่ง โอ้ 30 กีบ ได้อย่างหลายเลย ตับครับ โอ้ย นี่เนื้อ ยังใหม่เลย ตับแบบยังแดงเลยครับ เก่งแท้ กระโดดเตะก้านคอพุ้น โอ้ยเนาะ ต้มนี่ก่อน แล้วจั่งเฮ็ดแจ่ว